และนี่คือบ้านเดี่ยวที่เพียง ห้า นาทีนะคะ ก็ถึงจุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราจตุโชติค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะอยู่กับโบที่โครงการบ้านเดี่ยวเซนโทรรามอินทราจตุโชติสองค่ะ ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ใกล้แฟชั่นไอส์แลนด์ ใกล้โรงเรียนสาธิตพัฒนาค่ะ และเพียง ห้า นาทีนะคะ ก็ถึงจุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ด่านจตุโชติค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ดิน หกสิบห้าจุดห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ของเดิมเนี่ย สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรค่ะ แต่ว่ามีการต่อเติมเพิ่มนะคะ รวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ สามร้อย ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สามารถจอดรถในบ้านได้ สาม คันนะคะ อายุบ้านเนี่ยก็ยังใหม่มากๆค่ะ เพราะว่าเพียง หนึ่ง ปีครึ่งเท่านั้นค่ะ จุดเด่นของบ้านนะคะ หน้าบ้านไม่ชนใครค่ะ และซอยเนี่ยก็เดินเชื่อมถึงสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยวเซนโทรามอินทราจตุโชติสอง สามารถติดต่อนัดเข้าชมบ้านหลังนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ